BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งงานนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาอัปเกรดเป็นโปรเตอร์ Bi-LED Laser Raptor นะคะกำลังไฟ 55 วัตต์นะคะ พร้อมด้วยไฟวงแหวน BM Style นะคะ และ Red Devil Eye นะคะ นี่นะคะ พร้อมด้วย Daylight ไฟเลี้ยววิ่ง Turn Running นะคะ ไฟเลี้ยวหน่อยค่ะ นี่นะคะ หน้าตรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงไฟหน้านะคะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะโปรเจคเตอร์ทุกตัวของทางร้านทำงานเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถนะคะ สูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ นี่นะคะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ